สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ แหมหลายๆคนบ่นคิดถึงนะคะ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะว่าแอดมินหายไปไหน สิบ กว่าวันแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าทั้ง การงานที่รัดตัวนะคะ รวมไปถึงสุขภาพด้วยปัญหาสุขภาพนะคะ แอดมินย้ำเสมอค่ะว่าให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ที่เหนือเนี่ยเริ่มเย็นนะคะ เย็นมากแล้วอากาศเนี่ย เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง องศาอย่างนี้ได้แล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นลมหนาวเริ่มมาแล้วนะคะ ก็แอดมินก็คือป่วยค่ะ <laughs> แต่วันนี้นะคะถึงป่วยอย่างไรก็มาทักทายเพื่อนๆ แล้วก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันค่ะ เพราะว่ามีหลายคนนะคะสอบถามมาเกี่ยวกับสินเชื่อของทางธนาคารออมสินนะคะ นั่นก็คือสินเชื่อเสริมพลังฐานรากหมดไปแล้วจริงๆค่ะ หมดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีสินเชื่อตัวใหม่นั่นก็คือสินเชื่อเพื่อใช้จ่ายนะคะ เพื่อใช้จ่าย เพื่อเป็นการใช้จ่ายต่างๆนานานี่แหละ ถามว่า ก็แอดมินบอกไปแล้วคลิปที่แล้วใช่ค่ะ หลักเกณฑ์เดียวกันกับ เงินกู้เงินกู้ฉุกเฉินหรือว่าเสริมพลังฐานรากหลักเกณฑ์คล้ายกันค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าครั้งนี้แอดมินมา บอก เอ่อ เขาเรียกว่ามาสอนวิธีการสมัครนะคะ เพราะว่าหลายๆคนถามมาว่าต้องสมัครอะไรยังไงต้องเดินทางไปถึงที่ธนาคารหรอ ไม่ต้องนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินมาบอกให้รู้กันค่ะว่าสมัครอย่างไร เดี๋ยวทำตามขั้นตอนของแอดมินกันเลยนะคะ เชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ ชื่อก็บอกว่าเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าสมัครอย่างไร นี่ เข้าไปที่ธนาคารออมสินนะคะ เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาจะเป็นหน้าแรกค่ะ ตอนแรกเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะขึ้นว่าสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะคะ แต่ตอนนี้เอาออกไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นสินเชื่อเพื่อใช้จ่ายนะคะ คลิกเข้าไปเลยนี่คลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เป็นหน้าเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับรายละเอียดของสินเชื่อทั้งหมดนะคะ เพื่อผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิดหรือว่าโคโรนานั่นเองนะคะ หลักเกณฑ์เหมือนกันค่ะ เหมือนกันทุกอย่างนะคะ กับ ฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทกับ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็สำหรับอาชีพประจำอิสระ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ อันนี้กดเข้ามาที่อิสระนะคะ คลิกเข้ามาแบบนี้นะคะ กดตามแอดมินเลยนะคะ ก็อ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้ว อันนี้แบบอาชีพอิสระนะ คลิกติ๊กตรงที่ว่าเรายอมรับเงื่อนไขค่ะ แล้วก็กดลงทะเบียนนะคะ ก็จะมาเป็นหน้านี้ค่ะ เป็นหน้าสำหรับลงทะเบียนขอยืมเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ กรอกทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยๆกรอกนะคะ เป็นภาษาไทย บรรทัดสุดท้ายที่บอกว่ากรอกเลขบัญชีธนาคารเผื่อเรียกนะคะ เขาวงเล็บว่าถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ายังไงยังไงเดี๋ยวธนาคารจะให้เราไปเปิดบัญชีอยู่แล้วนะคะ เมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วก็กดที่ลงทะเบียนได้เลยค่ะ ก็เป็นอันสิ้นสุดเรียบร้อยนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วได้กดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นกี่วัน หลังจากลงทะเบียนนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันจะมีเจ้าหน้าที่โทรติดต่อกลับเรา หรือจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งให้เราทราบนะคะ ว่าต้องไปติดต่อทางธนาคาร รวมถึงนำหลักฐานนะคะ แล้วก็รวมถึงเอกสารทั้งหมดไปที่สาขาที่ใกล้ที่เราอยู่ที่สุดนะคะแต่ส่วนมากจะเป็น อ่า เอส เอ็ม เอส แจ้งค่ะ แล้วก็มีเบอร์ให้ติดต่อกลับเจ้าหน้าที่นะคะ ก็โทรกลับไปค่ะ จากนั้นเมื่อเราไปติดต่อที่ธนาคารเรียบร้อยแล้ว มี อ่า ส่งเอกสารเรียบร้อยทั้งหมดแล้วต้องรออีกกี่วันนะคะ ก็รอ ห้าถึงเจ็ด วันเช่นกันค่ะ ถึงจะทราบผลการอนุมัตินะคะ เมื่อ ครบ ห้าถึงเจ็ด วันแล้วจะมี เอส เอ็ม เอส นะคะ แจ้งเพื่อนๆว่าผ่าน สินเชื่อของคุณได้ผ่านการอนุมัติแล้วนะคะจากนั้นต้องทำอย่างไร ไม่ต้องทำอย่างไรค่ะ รอ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ ไม่เกิน สาม วันนะคะ ภายใน สาม วันก็จะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเรา หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ หก เดือนแรกเนี่ย ก็คือปลอดงวดเหมือนกัน คือไม่ต้องระ ไม่ต้องชำระ หก งวดแรกนะคะ ไปชำระงวดถัดไปคืองวดที่ เจ็ด นะคะ เป็นงวดที่หนึ่งนับไปนะคะ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย หก เดือนแรกยังไม่ต้องชำระค่ะ ไปชำระงวดที่เจ็ด เดือนที่เจ็ด เป็นงวดแรกนะคะ ไม่งงเนาะ ส่วนสำหรับใครที่จะขอยืมแบบ ห้าหมื่น บาท ก็ไม่ได้หนีจากนี้นะคะ ที่จะโดดออกไปก็คือคุณจะต้องมีสลิปเงินเดือนนะ คุณต้องมีสลิปเงินเดือน หรือ ต้องมีคนค้ำนะคะ ต้องมีคนค้ำให้เราสองคน หรือว่าคนเดียวก็ได้ ถ้าเกิดเงินเดือนเขามากกว่าเรา อันนี้คือหลักเกณฑ์ของคนที่ขอกู้แบบ ห้าหมื่น บาทนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็แค่เรื่องนี้เองก็คือเรื่อง อ่า มีคนค้ำนะคะ แล้วก็คุณต้องมีสลิปเงินเดือนนะ เพิ่มขึ้นมาสองอย่างนะคะ ก็แบบ ห้าหมื่น บาทง่ายๆค่ะ บางคนบอกว่าพูดง่ายจังเลย แอดมินว่าง่ายๆ มันไม่ยากนะ แอดมินว่าถ้าเราพร้อม เอกสารเราพร้อม ทุกอย่างเราพร้อม เราไปได้เลย แต่บางคนที่ไม่พร้อมก็คือติดเครดิตบูโร อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ยังไงก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าในเมื่อเรายังใช้ชีวิตกัน อ่า ในระบบเศรษฐกิจแบบนี้เป็นกันทั่วโลกค่ะ ใครที่ติดเครดิตบูโรเนี่ย โดยที่ไม่แก้เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นกฎสากลนะ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นประวัติทางการเงินค่ะ ทุกอย่างเช็คจากตรงนั้นเลยคุณจะประวัติทางการเงินคุณจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะคะ แอดมินย้ำเสมอ ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครอยากติด แต่ก็นั่นแหละ เมื่อติดแล้วก็อย่าไปซีเรียสค่ะ หาวิธีแก้ค่ะ พอแก้ไขหมดแล้วเนี่ย มันจะโล่งแล้วก็สบายมากจริงๆ เขาก็ยังถือว่าให้โอกาส แก้ปุ๊บ ครบสามปี ประวัติเราล้างหมดเลยนะ ก็เหมือนกับว่าเราต้องทำประวัติใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันค่ะ วันนี้มาอัปเดตเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตอะไรดีๆ บอกเลยว่าเป็นแอปพลิเคชันยืมเงินน้องใหม่นะคะที่ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะ แอดมินว่าโอเค แอดมินขอเช็คความ ความถูกต้องแล้วก็ความเรียบร้อยแล้วก็ถูกกฎหมายไหมเดี๋ยวแอดมินจะได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็มานำเสนอนะคะ ใครมีอะไรนะคะตอบคำถาม สงสัยถามมาใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยว่างนิดนึงแต่ว่าจะพยายามเข้าไปตอบนะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ